ในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงอีกแล้วในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์เมื่อช่วงเช้านะคะถึงการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันปาล์มแพงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้น้ำมันปาล์มราคาแพงเพราะว่าการขาดแคลนวัตถุดิบตามความต้องการที่เพิ่มขึ้นมากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ทำให้ราคาสูงขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลที่มีอักษรย่อสอเสือและพอพานที่มีข่าวการกักตุนออกมาตามที่พรรคเพื่อไทยกล่าวหานะคะ ดังนั้นรัฐบาลจึงจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการอนุมัติให้นำเข้าปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก 120,000 ตันแต่ว่าส่วนนี้ยังไม่มีการนำเข้ามาจึงมอบหมายไปให้รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเข้าไปเร่งรัดดำเนินการโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติในวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าการนำเข้าและการแก้ไขปัญหานั้นจะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสและไปให้ถึงมือผู้บริโภคขณะเดียวกันมอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้าไปตรวจสอบเรื่องของการทุจริตและการกักตุนด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่พี่กุ้งพูดถึงเรื่องของ บุคคลที่มีสอเสือและพอพานเป็นผู้กักตุนน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คื อแพรเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครแต่ที่รู้วันนี้เป็นที่เปิดเผยบุคคลที่มีอักษรพอพานเป็นตัวการที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงจริงๆค่ะพี่น้องดูจากพาดหัวไทยรัฐ น้ำมันปาล์มพุ่งอีกขวดละ56พรทิวาพอพานไหม พรทิวาขอขึ้น9 บาท พรทิวาขอขึ้น9 บาททำให้จาก47 บาทไปเป็น56 บาทนี่แหละตัวการทำให้น้ำมันแพง
เขาชี้แจงด้วยนะคะเขาบอก
จะขอให้ครม.อนุมัติค่ะพี่น้องขอให้ครม.อนุมัติเมื่อครม.อนุมัติแล้วก็จะเป็น56 บาทอย่างที่นักการเมืองพอพานต้องการค่ะพี่น้อง
56 บาทที่จะปรับขึ้นนี้นะคะจะมาจากล็อตการนำเข้า 120,000 ตันที่ครม.อนุมัติไปก่อนหน้านี้แต่ยังไม่มีการนำเข้าเพราะว่าพรทิวานาคาใสเขาบอกว่าที่ยังไม่นำเข้ามาเพราะว่าราคาน้ำมันปาล์มในต่างประเทศนั้นยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและถ้านำเข้ามาจะทำให้ต้องปรับราคานี่แสดงว่าเขาพร้อมที่จะปรับราคาขึ้นแล้วจึงจะมีการนำเข้ามาอีก 120,000 ตันนะคะต้องมาติดตามกันค่ะว่า DSI จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ไปต่อที่นายกรีค่ะ นายกก็ยังยอมรับด้วยนะว่าแม้ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆด้านปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะการจัดเก็บรายได้ที่เกินเป้าหมายมาก แต่ว่าประชาชนยังเดือดร้อนจากปัญหาสินค้าราคาแพง รัฐบาลจึงเร่งดำเนินนโยบายเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเพื่อแก้ปัญหาค่าครองชีพให้กับประชาชน ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีค่ะ
จริงๆแล้วแม้ตัวเลขในภาพรวมดีขึ้นเนี่ยรัฐบาลทราบดีครับว่าพี่น้องประชาชนขณะนี้เนี่ยมีความเดือดร้อนมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความเดือดร้อนที่มากที่สุดก็คือปัญหาเรื่องของของแพงนะครับซึ่งรัฐบาลก็ใช้มาตรการหลายมาตรการในขณะนี้ในการที่จะไม่ให้ราคาสินค้านั้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นที่เคยได้เล่าให้ฟังในเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขึ้นราคาในเรื่องของการขนส่งสินค้าซึ่งจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามครับมีเรื่องของน้ำมันปาล์มครับซึ่งเป็นปัญหาความเดือดร้อนมากที่สุดในขณะนี้ซึ่งขออนุญาตเรียนสั้นๆนะครับว่าปัญหาเรื่องของปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มนั้นก็เกิดขึ้นจากปัญหาการขาดแคลนในเรื่องของวัตถุดิบ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากทั้งสองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือว่าความต้องการทั้งในประเทศทั้งในโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นและขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาในเรื่องของผลผลิตที่ออกมาซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติปีที่แล้วนะครับทำให้ราคาปาล์มนะครับสูงขึ้นมากครับรัฐบาลได้มีการติดตามแล้วก็พยายามประเมินสถานการณ์มาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับเห็นแล้วว่าจะมีการขาดแคลนครับก็จึงได้มีการอนุมัตินะครับโดยมติของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามา 30,000 ตัน พร้อมๆกันไปนั้นก็อนุญาตให้มีการปรับราคาขึ้นครับขณะนั้นก็ปรับขึ้นจาก 38 บาทมาเป็น 47 บาทในปัจจุบันครับซึ่งหลังจากนั้นมาก็เห็นได้ชัดนะครับว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อีกคณะรัฐมนตรีก็จึงได้อนุมัติเพิ่มนะครับในการนำเข้ามาอีก 120,000 ตันครับขณะนี้ผมได้มอบหมายรองนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับคือรองนายกสุเทพและรองนายกไตรรงค์ครับให้ประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์ครับ เพื่อที่จะมีการเร่งรัดอย่างชัดเจนนะครับว่า 120,000 ตันนั้นจะมีการนำเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับพร้อมๆกันไปการนำเข้าตรงนี้จะต้องมีระบบนะครับที่มีความโปร่งใสทั้งในเรื่องของราคาทั้งในเรื่องของการจัดสรร
จากนายกรีนะคะก็พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มนายกยังได้ใช้โอกาสนี้ขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านการพิจารณางบประมาณกลางปี 100,000 ล้านบาทวาระแรกพร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งรัดพิจารณาในขั้นตอนต่อไปเพราะมีผู้ที่เดือดร้อนรองงบประมาณในส่วนนี้อยู่ทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยธรรมชาติผู้สูงอายุคนพิการยืนยันว่าการใช้งบประมาณในส่วนนี้มีความโปร่งใส ต้องใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเพราะทุกรายการมีการของงบต้องแสดงรายละเอียดในเอกสารงบประมาณอย่างชัดเจนหากเห็นว่ารายการใดไม่เหมาะสมก็สามารถตัดทิ้งไปได้นะคะนายกยังให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาน้ำมันปาล์มขาดตลาดและมีราคาสูงบอกว่าวันอังคารนี้จะมีการประชุมแก้ปัญหาดังกล่าวขณะนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะประธานคณะกรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ก็เห็นว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้งบถึง 1,000 ล้านบาทเข้าแทรกแซงราคาน้ำมันปาล์มเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ
แต่วันนี้นะคะรัฐมนตรีพอของน้องแพรเนี่ยนะคะเขาออกมาปฏิเสธแล้วนะคะพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตปาล์มน้ำมันนะคะพร้อมกับเรียกร้องไปยังพรรคเพื่อไทยว่าอย่าใช้อักษรย่อให้เปิดเผยชื่อนักการเมืองที่เกี่ยวข้องออกมาเลยค่ะและเตรียมที่จะเสนอไปยังคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันเพื่อให้นำเข้าน้ำมันปาล์มแบบสำเร็จรูปเพื่อป้องกันการฮั้วและการกักตุนค่ะโดยนางพรทิวานั้นพูดถึงความล่าช้านะคะในการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลน พร้อมยอมรับค่ะว่าการนำเข้ารอบแรก 30,000 ตันยังกระจายน้ำมันไม่หมด เหลือน้ำมันที่ยังต้องกระจายอีกถึง 7 ล้านขวดด้วยกันค่ะ โดยกระทรวงพาณิชย์ก็จะปรับวิธีการกระจายน้ำมันปาล์มให้ทั่วถึงประชาชนมากขึ้นโดยจะเพิ่มจุดจำหน่ายให้กับห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกรายใหญ่ 4 ราย รวมไปถึงแหล่งชุมชนด้วยนะคะซึ่งเบื้องต้นจะมีการกำหนดให้จำหน่ายจุดละ 4,800 ขวดต่อวัน รวมทั้งจะมีการประสานไปยังทางร้าน 7-Eleven ให้นำน้ำมันปาล์มฝาสีฟ้ามาจำหน่ายตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 21 กุมภาพันธ์และคาดว่าจะกระจายได้ครบทุกสาขาในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้
ค่ะการจำหน่ายน้ำมันปาล์มที่นำเข้ารอบแรกก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมกับการนำเข้ามาในรอบที่ 2 จำนวน 120,000 ตันที่ขณะนี้ยังชะลอการนำเข้าอยู่เพราะว่าราคาในตลาดโลกยังอยู่ในระดับที่สูงอีกทั้งยังมีความพยายามของคนบางกลุ่มเข้ามาปั่นราคาน้ำมันปาล์มให้สูงเกิน 1,300 ดอลลาร์ต่อตันจากเดิมที่ 1,250 ดอลลาร์ต่อตันซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างต่อรองราคาเพื่อให้สามารถนำมาจำหน่ายได้ในราคาขวดละ 47 บาทจึงขอชี้แจงว่าการชะลอนำเข้าน้ำมันปาล์มเพิ่มเติมไม่ใช่การดึงเวลาเพื่อหาประโยชน์ขณะนี้ยังมีรายงานว่ามีเรือขนส่งสินค้าซึ่งคาดว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มลอยลำอยู่กลางทะเลจำนวนหนึ่งจึงต้องการให้กองทัพเรือและเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเร่งไปดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะทางกระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมที่จะเสนอปรับเปลี่ยนมติของคณะกรรมการที่อนุญาตให้มีการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบกึ่งบริสุทธิ์มาผลิตเพื่อจำหน่าย โดยจะเปลี่ยนให้เป็นการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูป หรืออาจเป็นการนำเข้าน้ำมันบรรจุขวดสำเร็จจากต่างประเทศ แต่ราคาจำหน่ายจะต้องไม่เกินขวดละ 47 บาท เพื่อไม่เกิดปัญหาการหัวราคากักตุนตามที่มีข่าว และในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ที่ประชุมพรรคภูมิใจไทยเอง ก็จะมีการหารือเรื่องของปาล์มน้ำมันด้วย ส่วนการที่พรรคเพื่อไทยออกมาระบุนะคะว่ามีนักการเมืองอักษรย่อสอเสือและพอพาน ได้ประโยชน์จากการกักตุนน้ำมันปาล์มนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยออกมาระบุให้ชัดเจนว่าเป็นใคร เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจปาล์มน้ำมัน และไม่ชอบเล่นเกมการเมือง เนื่องจากกระทรวงพาณิชย์มีหน้าที่ในการดูแลประชาชนค่ะ ไปฟังเสียงของพรทิวากันค่ะ
มีการเบี่ยงประเด็นมาว่าล่าช้าเพราะมีปัญหาทุจริตอะไรอย่างนี้ก็ขอยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้มันกระทบต่อพี่น้องประชาชน นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย โดยตัวดิฉันเองซึ่งดูแลอยู่เนี่ยเราไม่มีการปล่อยให้หาประโยชน์อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ ตัวดิฉันหรือคนอื่นๆจะมาทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ขอบอกว่ามันเป็นการเบี่ยงนะคะประเด็นที่ ดูแล้วมันไม่ใช่เหตุผลนะคะแล้วก็อยากให้มองกลับไปว่าทำไม ถึงต้องเร่ง ให้นำเข้านะได้ข่าวมีรายงานเข้ามามีเรือมาลอยอยู่หลายลำเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะดูแลประชาชนไม่ให้ราคาเกิน47 บาทมีชื่อพอพานด้วย แต่ไปถามดิผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราไม่รู้อ่ะ
แล้วมีธุรกิจเกี่ยวน้ำมันปาล์มอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เพราะเรื่องชื่อย่อนี่ไม่ชำนาญเลยขนาดเขาย่อดาราใครวะใครวะไม่รู้อะเราไม่รู้หรอกไม่บอกให้ไปถามทางเพื่อไทยเราไม่รู้ว่าอะไรอันนี้ไอ้เรื่องย่อนี่เราไม่รู้อะ เดายากพอพานเพียบไปหมดนะ
พอพานเทียบไปหมดเพียบไปหมด นาฤดีพอพานไหมไม่ใช่นันพัฒน์ไม่ใช่เอาร่อดตัวรอดตัวสองคนนี้ไม่ได้กักตุนน้ำมันแน่นอนนะ
ไม่ใช แต่ชื่อเล่นเกี่ยวนะพอพาน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาเอาชื่อจริง
อ๋อเหรอ
รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนะบอกด้วยว่าไม่รู้สึกหนักใจที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้ามาช่วยตรวจสอบสต็อกของโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มต่างๆไม่ให้มีการกักตุนและยืนยันว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่มีการผลิตน้ำมันปาล์มมีการผลิตอย่างเต็มที่ไม่มีการกักตุนหรือหยุดการผลิตตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะฮะ